ปัจจุบัน อ้อน เกวลิน หายหน้า 15 ปี พลิกเป็นคุณนายเศรษฐี แม้จะหายหน้าหายตาจากวงการไปนานกว่า 15 ปี แต่ถึงอย่างนั้นชื่อของอ้อน เกวลิน คอตแลนด์ อดีตนางเอกเจ้าน้ำตาและนักร้องสาวเจ้าของเพลงฮิต รักเธอไม่มีวันหยุด ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่ตลอด จนหลายคนนั้นเรียกให้เจ้าตัวกลับมาแสดงละครให้ชมอีกครั้ง ก่อนที่จะทิ้งทวนเรื่องสุดท้ายในชีวิต ชีวิตช่วงนี้ที่ไม่ได้รับงานในวงการของเราก็คือหันไปทำงาน ทำหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรเลย แต่ที่เป็นงานหลักที่สุดก็คือการเลี้ยงลูก คือเราเองเป็นแม่บ้าน เรียกว่าทำทุกอย่างเลยค่ะ เรื่องการปรับตัวเอาจริงๆนะ เราเลือกที่จะพยายามไม่ปรับ แต่อ้อนเลือกที่จะรับงานมากกว่า เลือกงานที่ใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเราเป็นหลัก เราไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะกลับมาเพื่อเป็นการหวนคืนสู่วงการบันเทิง แต่กลับมาเพราะความรักในวงการ กลับมาเพื่อพี่น้องในวงการ อ้อนไม่ได้กลับมาเพื่ออยู่ต่อไปแบบตลอดกาล อยู่นานไปจนคิดว่าน่าจะประมาณ 15 ปีได้ ถามว่าทำไมหายไปนานขนาดนั้น คือเป็นความตั้งใจที่จะไม่รับด้วย ระหว่างทางมีคนติดต่อมาตลอด แต่จังหวะไม่ได้บ้าง ไม่ถูกใจบทบ้าง ตัดสินใจกลับมารับเล่นเรื่องเคหะนางคอย เป็นเพราะชอบบท แล้วก็เป็นช่อง 7 เป็นค่ายกันตนา ซึ่งเราก็เคยแจ้งเกิดจากกันตนามาก่อน ซึ่งเรื่องแรกของเราที่ทุกคนรู้จักเราก็เป็นของค่ายกันตนา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทิ้งทวนกับกันตนา เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่เราจะลาวงการถาวร มันมีความรู้สึกว่าตัวเองน่าจะหมดเวลาแล้ว แก่แล้ว แล้วก็สังขารก็น่าจะไม่ได้แล้ว คิดแบบนั้นก็เลยมองว่าไม่น่าจะมีบทบาทอะไรที่มันจะเหมาะกับเราในหลายๆโอกาสที่เรารู้สึกว่าเราชอบด้วย เรารักการแสดงเสมอ คือจริงๆมันเป็นชีวิตเราอยู่แล้ว เพราะพอ 5 4 3 2 เรามีความสุขอยู่แล้วกับการที่เราได้เล่นให้ทุกคนได้เห็น